ปืนของกลาง สามร้อยสิบหก กระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียน หนึ่งร้อยสิบ กระบอก ไม่มีทะเบียน สองร้อยสี่ กระบอก ปืนสงคราม สอง กระบอก กระสุน สองพันหกร้อยหก นัด ผู้ต้องหายาเสพติด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ผู้ต้องหาคดีค้างเก่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน คือปฏิบัติการตรวจค้นจับกุมของตำรวจภูธรภาคหนึ่งร่วมกับกองทัพภาคที่หนึ่งระดมกวาดล้างอาวุธปืนและคดีอาชญากรรมในช่วงที่ผ่านมา หนึ่ง สัปดาห์ พลตำรวจตรีคเชน คชพลายุก รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้กล่าวภายหลังแถลงผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมว่าตำรวจและทหารยังติดตามกลุ่มที่เคลื่อนไหวในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งขณะนี้พบว่าบางส่วนมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับการเมืองซึ่งตำรวจต้องรายงานผลการติดตามพฤติกรรมกลุ่มบุคคลต่างๆไปยังผู้บังคับบัญชาว่าสมควรจะเชิญกลุ่มบุคคลเหล่านี้มาปรับพฤติกรรมและทัศนคติหรือไม่ ขณะที่พันเอกพันลบเฟื่องฟูผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองซึ่งรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดปทุมธานีได้กล่าวถึงมาตรการเฝ้าระวังและตรวจสอบเกี่ยวกับอาวุธในพื้นที่ว่าหลังทหารเข้าปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับตำรวจในการเน้นตั้งด่านตรวจค้นอาวุธในช่วงแรกสามารถจับกุมอาวุธปืนรายย่อยจนสามารถขยายผลจับกุมกลุ่มที่เกี่ยวข้องได้และขณะนี้ยังต้องเฝ้าระวังกลุ่มผู้ที่มีอาวุธปืนและอาวุธสงครามไม่ให้นำเข้ามาในพื้นที่เพื่อก่อเหตุวุ่นวายต่างๆ